สวัสดีครับพี่น้อง พามาชมสวน พามาชมสวนครับพี่น้อง ขออนุญาตกลับกล้อง กลับกล้อง บ่ต้องกลับ บ่ต้องกลับก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ไม่ต้องกลับกล้องก็ได้เนาะ เดี๋ยวแต่งกล้อง ชมสวน โอ้ บ่กลับมันก็บ่ชัดเจนครับพี่น้อง กลับกล้องดีกว่า ถ้าถ่ายเอาคนพร้อมก็จะบ่เห็นชัดเจนเนาะครับเนาะ ขออนุญาตหันหน้ากล้องไปสู่เป้าหมายก่อน เป้าหมายของเรานี่ครับ อันนี้หนึ่งเป้าหมาย พริกครับ พริก พริกชี้ฟ้าบ่นี่ พริกขี้หนูใหญ่ กำลังออกดอกครับ กำลังเป็นหน่วยน้อยๆ ครับ นี่ครับ หน่วยน้อยๆ เขียวขจีถืกฝน ฝนตกใส่ พริก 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 เอิ้นพริกขี้หนูบ่ เอิ้นพริกชี้ฟ้า กำลังงามเอเลเอเลขึ้น พี่ อันนี้ออกใบกูดๆ ก็เขียว ฝนตกใส่ กำลังงามครับพี่น้อง ข้างบนนี่ก็จะเป็นข้างบักเครือหมากกระทกรก หมากกระทกรก ยังบ่ทันได้เป็นนะครับ หมากกระทกรก หมากกระทกรกครับพี่น้อง อันนี้ก็บักพริก พันธุ์เดียวกัน สายพันธุ์เดียวกัน สายพันธุ์เดียวกัน คุณหมากชี้ฟ้านะ พริกชี้ฟ้านะครับ ว่าหางสีแกแดขึ้น พริกชี้ฟ้า แม่นบ่ครับพี่น้อง สีแกแดแกแดขึ้นมา เต้ยโศก เต้ยโศกให้แน่ ยกมือแกแดอยู่ข้างเวที คนกวนก็กวนอีหลี แต่หมอลำนี้มันอุกพอตาย ข่อยเปิดข่อยนาย แต่ต้องทำใจ จะขออิหยังรำรีรำไร เพิ่นว่า แกแดแกแด ยกมือแกแด พริกชี้ฟ้า เอามาเบิ่งหน่อไม้ครับพี่น้อง มาเบิ่งหน่อไม้บัดเทื่อนี้ พามาเบิ่งหน่อไม้ ป๊าดโธ่ หน่อไม้สูงนะตัวนี้ โอ้ ท่วมหัวแล้ว สางหลางแล้วครับพี่น้อง หน่อไม้ไผ่ตรง โอ้ ตรงแท้ ตรงปันเทียน อู้น บินแล้ว เริ่มบินแล้ว หน่อไม้ไผ่ตรง ลำก็ไปเฮ็ดไอ้หางบั้งไฟแสนครับพี่น้อง ลำของเพิ่นมันตรงดีเด้ เฮ็ดหางบั้งไฟแสน หางบั้งไฟแสนครับ ไปทำหางบั้งไฟแสน สมชื่อได้ ตรงที่ดีเด้ อ้าว ไผ่ตรงก็ตรง บ่ได้ดัดยาก นี่ครับ หน่อบักใหญ่นี่ครับ หน่อไม้หน่อนี้บักใหญ่เลยครับผม อันนี้พอดี พอดีกิน อ้าว หน่อนี้หายไปไหน โอ้ สองหน่อหาย สองหน่อนี้มีคนเอาไปแล้ว หน่อนี้ก็มีคนเอาไปแล้ว นี่แหละครับ ไผ่ตรงครับ ไผ่ตรง พุ้นตรงบ่ตรงพุ้นเบิ่ง ล้มตรงดีคัก หางบั้งไฟแสนครับพี่น้อง ไปเฮ็ดหางบั้งไฟแสน อู้น ตรงดีดี ตรงเหนียวทน โอ้ 4 นาทีแล้วตัวนี้ ขอบคุณครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณครับที่รับชม